มันจะขึ้นประมาณเดือนกันยายนของทุกปีครับ เห็นเห็ด เห็ดหินนะครับ แหล่งกำเนิดเห็ดหินนะครับ บริเวณนี้ครับ ตลอดแนว เดี๋ยวลงไปดูหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ มันก็จะกระจายละเอียดไปแล้วเมื่อกี้ อ่า แบบนี้ด้วย มันคงจะหมดฤดูมาแล้วครับ เพราะว่าคน เห็นชาวบ้านก็บอกเขาเก็บกันเมื่อวันก่อน คนเต็มสองข้างฟากถนน นั่นนี่ โอ้โห มีแห่งเดียวในพิษณุโลก หรือในภาคนี้ก็ได้ ก็ เอาไปยำเอาไป ทอดไข่ เขาบอกทำอะไรก็อร่อยเขาว่างั้นนะ ปีกายนี่ก็ได้เอาไปกินแต่ปีนี้เก็บมาไม่ทันเพราะตอนนี้มัน มันเลือกไม่ไหวแล้วเนาะ มันไม่รู้จะเลือกยังไงหรือว่ามัน มัน กระจัดกระจายโดนฝนตกกระแทกใส่จนเละมาแล้วครับ ก็ คงเก็บ มากินไม่ทันเขา ก็บอกเมื่อสองสามวันก่อนนะคนสองฝักข้างนี่ เต็มเลยเก็บชาวบ้านมาเก็บใส่กระสอบกันไปเป็นกระสอบกระสอบ เอาไปตากแห้ง แล้วพอจะกินเขาก็มาแช่น้ำ วันนี้ก็ได้แค่มาเห็นว่าตรงนี้ มันจะ ออกตอนช่วงกันยานะครับ ประมาณกลางกลางเดือนกันยาก็จะออกทุกปี ตอนนี้ทดลองใช้เครื่องนวดนะครับ มันสามารถนวดที่บ้านก็ได้เราเวลาเรานอน ก็ได้ขึ้นรถแล้วก็นวดได้ครับนวดได้ตั้งแต่ ช่วงบั้นเอวไปกระทั่งถึงต้นคอนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ สบายๆครับวิ่งทางไกลนี่นวดโอ้ ผมว่าสบายนะผมไม่ใช้ตัวนี้แล้วผม คิดว่าจะ ขับรถสบายขึ้นนะครับนวดคอ สบายครับ ถ้าเราต้องการจะเลื่อนแล้วขยับได้ครับ ขยับไปมาแค่หนังแค่ไหนขยับได้หมด มันจะล็อกพอดีเลย ใช้ได้ทั้งในรถและก็ที่บ้านนะครับ บนเตียงนอน นวดได้ตั้งแต่เอวถึงบ่าเลยนะครับ ใช้กับไฟรถได้ไฟบ้านได้นะครับ เราสามารถเสียบกับรถนะครับ ตัวนี้คือตัวบีบเพื่อจะให้ ไอ้ ตัวนี้มันขึ้นยุบ หรือว่ายกสูงหรือว่ายุบลงได้นะครับ ตัวนี้ ก็บีบเติมลมเข้าไปนะครับ ครับเติมได้ นี่ปลั๊กตรงนี้นะครับ เราสามารถซื้อมาแล้วก็เสียบเข้ากับรถ แล้วเราสามารถ ใช้ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ก็สะดวกครับ ใช้แล้วขับรถสบายไปทางไกล ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะง่วงนอนเพราะมีคนนวดให้ตลอดเวลานะครับ นี่เป็น ของรถเชฟพาเที่ยวนะครับ สนใจก็ลองลองกดไปที่ตะกร้านะครับ